สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคน เจอเจอกับครูไมค์เป็นประจำทุกวันพุธในรายการ คุณธรรมนำชีวิตพิชิตโควิด สิบเก้า วันนี้ครูไมค์นำเรื่องทานมาฝากทุกคนนะคะ ทานคือการให้แบ่งออกเป็นสามประการคือ หนึ่ง วัตถุทาน คือการแบ่งปันของของเราให้ผู้อื่นนะคะ ไม่ว่าจะมากจะน้อยไม่สำคัญ เพียงมีใจบริสุทธิ์ที่อยากจะให้ก็พอค่ะ สอง ธรรมทาน คือการให้ข้อคิด ความรู้ หลักธรรมที่ถูกต้องและเกิดประโยชน์กับผู้อื่นค่ะ และ สาม อภัยทาน คือการให้อภัยซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะโกรธเคืองกันเรื่องใด ให้อภัยกันนะคะ สาม ข้อง่ายๆเพียงเท่านี้ สามารถนำไปปฏิบัติได้ทุกวัน ควบคู่กับการนั่งสมาธิ จะทำให้พบเจอกับความสุขได้นะคะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
แผ่เมตตาหลังนั่งสมาธิ
สัพเพสัตตา สัทธาโหนตุ อเวราสุขชีวิโน
ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพ ทุกๆเมื่อเถิด
กตังบุญญัง ผลัง ไมหัง สัพเพภาคี ภวันตุเต
ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ อันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเทอญ ก่อนจากกันไปครูไมค์ก็มีนิทานคุณธรรมมาฝากเด็กๆทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ เชิญไปรับชมและรับฟังในวิดีโอถัดไปได้เลยค่ะ บ๊ายบาย